لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราต้องขอชุกร เราต้องกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ให้เยอะพี่น้อง ที่วันนี้เราได้นั่งรวมตัวกันอยู่ในมัสยิด เพื่อที่จะทำการอามัลอิบาดะห์ ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ละหมาดจุมอะห์ ได้ถือศีลอดกันในเดือนรอมฎอน ต่างๆเหล่านี้นั้นเป็นการกำหนดที่มาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น และมันเป็นความโปรดปรานพี่น้องครับ ที่ พี่น้องของเราในอีกหลายต่อหลายคน ที่นั่งอยู่กับเราเมื่อปีที่แล้ว นั่งอยู่กับเราเมื่อ2 ปีที่แล้ว เขาไม่ได้อยู่กับเรา ถือศีลอดอยู่กับเราปีที่แล้ว2 ปีที่แล้ว แต่เขาก็ไม่ได้มานั่งร่วมอยู่กับเราในครานี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ บุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น สิ่งหนึ่งที่ บ่าวผู้ศรัทธาจะทำได้ และมันเป็นภาระเป็นหน้าที่ของทุกๆคน นั่นคือการที่เราจำต้อง ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นอามัลอิบาดะห์ ทั้งภาคฟัรดู การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน การละหมาด การทำฮัจญ์ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟัรดูที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และทุกสิ่งทุกอย่างที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกกล่าวเอาไว้ ฟัรดูนะเรากำหนดเองไม่ได้ เราต้องตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอก โดยมีแบบฉบับที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยมีแบบอย่างที่มาจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุม ฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ เดือนรอมฎอน เป็นเดือนแห่งการวัดอีมาน เป็นเดือนแห่งการวัดความศรัทธาของบ่าวผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นเดือนแห่งคนที่เชื่อในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นคนที่เชื่อตามแบบฉบับตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เขาจะได้ประพฤติเขาจะได้ปฏิบัติเขาจะได้ทำตามแบบฉบับตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำไมอะพี่น้องเคยคิดไหมครับว่า รอมฎอนของบรรพชนรอมฎอนของท่านนบีรอมฎอนของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมกับรอมฎอนของเรานั้นทำไมไม่เท่ากัน จริงอยู่ว่าวันพี่น้องครับอาจจะมี29อาจจะมี30วัน และส่วนมากในชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ชีวิตของท่านจะมีรอมฎอน29วัน ส่วนมากแล้ว นั่นคือวันพี่น้อง แต่ผลบุญแห่งความศรัทธา ผลบุญแห่งการอีมานซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ ว่าเดือนรอมฎอนที่ถูกประทานให้กับพวกเรา ให้ถูกประทานให้กับคนที่เชื่อต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้กับบรรดาผู้ที่ศรัทธา กับบรรดาผู้ที่อีมานต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำไมล่ะพี่น้องครับอีมานแล้วเชื่อแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังต้องเขาเรียกว่าสั่งใช้อีกเพราะอะไร ในเมื่อคนที่อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็อีมานต่อพระองค์อัลลอฮฺ เมื่อคนที่เชื่อต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็เชื่อมั่น ว่าแนวทางว่าการถือศีลอดไม่29กับ30วันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นั้น มันเป็นจริงมันมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามว่าอีมานแล้วทำไมต้องเน้นย้ำกันอีก ก็อันเนื่องมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ลาอัลละกุมตัตตะกูล หวังว่าพวกท่านทั้งหลายใครล่ะครับพี่น้องพวกท่านทั้งหลายตรงนี้ นั่นก็คือคนที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั่นคือคนที่เขาศรัทธามั่นต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหวังว่าคนต่างๆเหล่านั้นนั่นก็คือคนที่อามานูนั่นแหละคนที่ศรัทธานั่นแหละจะได้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็นี่แหละคือความแตกต่างของร่อม่าฎอนในยุคนบีร่อม่าฎอนในยุคซอฮาบะห์ร่อม่าฎอนในยุคซะลาฟุสซอและห์มันจึงต่างกันกับร่อม่าฎอนของพวกเรานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้อย่างชัดเจนพี่น้องครับในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิมหะดีษซอฮีฮ์นบีบอกว่า มันซามะร่อม่าฎอนอีมานันหะดีษนี้เราได้ยินกันเป็นประจำพี่น้องครับ ตั้งแต่ร่อม่าฎอนเข้ามาไม่มีวันไหนหรอกครับ ที่สถานีวิทยุ ของอัลอิสลามหรือช่องทีวีอิสลามเวลาที่มีการเปิดรายการเวลาที่มีการพูดคุยในเรื่องราวของศาสนาหะดีษบทนี้จะถูกยกขึ้นมาทันที บุคคลใดใครก็แล้วแต่ที่เขาได้ศรัทธามั่นต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศรัทธามั่นต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเขาได้ถือศีลอด ในเดือนร่อม่าฎอนแต่เว้นวรรคขมวดปมตรงนี้เอาไว้ว่าถือศีลอดตรงนี้ด้วยกับการอีหม่าน แล้วการอีหม่านเขาไม่ได้อีหม่านว่าการถือศีลอดนั้น มันแน่นแฟ้นสำหรับตัวของเขามันดีที่สุดสำหรับตัวของเขาไม่ใช่แต่การถือศีลอดของเขานั้นเขาอีหม่านด้วยกับการศรัทธาที่มาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีมานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำฮุกมที่มาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมายังเขามายังอุมมะห์ประชาชาติของอัลอิสลาม และใครก็แล้วแต่ที่ถือศีลอดด้วยกับความอีมานเนี่ยแหละพี่น้องครับวะฮติซาบันหวัง ผมบอกว่าเราต้องหวัง และเราห้ามหมดหวังต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความหวังเนี่ยแหละพี่น้องครับนี่คืออะกีดะห์ของอัลลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ เวลาที่เราได้ยินว่าการอีมานบวชถือศีลอดในเดือนร่อม่าฎอนแล้วประตูบานหนึ่งในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นที่มีชื่อว่าอัรรอยาน อัรรอยานตรงนี้พอไปในวันกิยามะฮ์ประตูบานนี้จะเรียกขานว่าอัยยูฮัสซออิมูน บุคคลใดใครก็แล้วแต่ที่เขาถือศีลอดประตูบานนี้จะเรียกว่ามานี่มานี่บรรดาผู้ที่ถือศีลอดทั้งหลายมาเข้าที่ฉันมาเข้าที่ฉัน มาเข้าประตูอัรรอยาน นี่คือความหวังของพวกเราว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์ นี่คืออะกีดะห์ของอัลลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์เราอยู่ด้วยกับความอีหม่านและเราอยู่ด้วยกับความหวังหวังต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราห้ามที่จะหมดหวัง ถือศีลอดไปงั้นๆถือศีลอดอันเนื่องมาจากว่าคนอื่นเขาถือศีลอดกัน เดี๋ยวไปไหนมาไหนนี่เดี๋ยวเขาจะว่าเอาว่าเราไม่ได้ถือศีลอดไม่ได้พี่น้องเราถือศีลอดเราทำอามัลซอและอันเนื่องมาจากว่าเราอีมานและนี่เป็นสิ่งที่จะเปิดประตูการรับอามัลซอและจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการอีมานและความหวังนั่นเองนบีก็บอกต่อไปว่ากูฟิรอละฮู ใครที่ถือศีลอด หรือบางรายงานบอกว่าใครที่ยืนละหมาดในยามค่ำคืน เขาจะได้รับการอภัยโทษที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากบาปที่เขานั้นเคยได้กระทำเอาไว้ ต่างๆเหล่านี้เราต้องเชื่อพี่น้อง ต่างๆเหล่านี้เราต้องศรัทธา ต่างๆเหล่านี้เราต้องอีมานและการศรัทธาการอีมานตรงนี้เราไม่ได้ทำเพื่อสิ่งอื่นใดอิลลัลลอฮ์ยกเว้นพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น พี่น้องครับ ครั้งหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเดินขึ้นคุตบะห์ จะเดินขึ้นบนมินบัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่ง มินบัตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมี3ขั้นด้วยกัน ขออนุญาตพูดไม่เรียงพี่น้องครับ ในสุนันของท่านอิหม่ามติรมิซีบันทึกเอาไว้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินขึ้นมินบัตขั้นแรกนบีกล่าวอามีน อามีนแปลว่าอะไรล่ะครับพี่น้อง อามีนแปลว่าโอ้อัลลอฮ์พระผู้อภิบาลของข้า พระผู้อภิบาลของพวกเรา โปรดจงรับคำวิงวอนนี้ด้วยเถิดนบีกล่าวอามีนนบีขึ้นมินบัตขั้นที่สองนบีกล่าวอามีนซอฮาบะห์ที่อยู่ข้างหลังเริ่มมองแล้วครับ เอ ทำไมนบีถึงกล่าวอามีนนบีก้าวขึ้นมินบัตขั้นที่สามนบีกล่าวอามีนอีกพี่น้องครับโอ้อัลลอฮ์โปรดรับคำวิงวอนนี้ด้วยเถิดนบีกล่าว ซอฮาบะห์บอกว่า เดี๋ยวถ้าหากว่าละหมาดเสร็จทำอามัลอิบาดะห์เสร็จฉันจะหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หาเพื่อที่จะถามว่าเพราะอะไรนบีถึงกล่าวอามีน พอเสร็จเรียบร้อยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ซอฮาบะห์ท่านนี้ได้เดินไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านนบีครับ เหตุไฉนเพราะอะไรล่ะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอามีนนะฉันเห็นนะฉันสังเกตอยู่ว่าท่านกล่าว ท่านเดินขึ้นบันไดขั้นแรกท่านกล่าวอามีน บันไดขั้นที่สองท่านก็กล่าวอามีนบันไดขั้นที่สามท่านก็กล่าวอามีนเพราะอะไรครับท่านนบี รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวตอบกับซอฮาบะห์ท่านนั้นไปว่า ไอ้ช่วงที่ฉันกล่าวอามีนนะมะลักญิบรีลได้มาหาฉัน แล้วขอดุอา ว่าความวิบัติจงประสบกับคนสามคนด้วยกันพี่น้องครับ หนึ่ง คนที่ชีวิตของเขา อยู่ทันพ่ออยู่ทันแม่ไม่รู้แหละจะทันคนหนึ่งคนใดใครก็แล้วแต่แต่เขาไม่ได้สวรรค์จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความวิบัติจงมีแด่คนคนนี้ เขาไม่ได้รับการอภัยโทษทั้งที่ชีวิตของเขานั้นอยู่ทันพ่อทันแม่ของเขา เราต้องทำความดีกับพ่อกับแม่ของเรา สอง ที่ฉันกล่าวอามีนนะมันมีสาเหตุอีกนะ ไม่ใช่เท่านั้นนบีบอกกับซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านรู้ไหม ที่ฉันกล่าวอามีนในคราที่สองนั้นอันเนื่องมาจากอะไร ซอฮาบะห์บอกฉันไม่รู้ครับนบีบอกฉันเถอะนบีบอกรอกิมาอันฟูรอจุลิน ความวิบัติจะมีแด่ชายคนหนึ่งจะมีแด่คนคนหนึ่งเมื่อชื่อของฉันเมื่อชื่อของฉันมาอัฟซี เมื่อชื่อของฉันนั้นถูกเอ่ยขึ้น แต่ชื่อของฉันหรือตัวฉันเองนั้นไม่ถูกกล่าวสรรเสริญไม่มีการศอลาวาตให้กับฉัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินชื่อของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับเพียงแค่เราได้ยินว่ามุฮัมมัด เรากล่าวแล้วครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าเราทราบเรารู้ว่านัยยะของคนคนนั้นเขาจะพูดถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเราจะไม่เป็นคนขี้เหนียวเราจะไม่เป็นคนบะเคน สามพี่น้องเหตุที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอามีนนี่คือนัยยะนี่คือประเด็นสำคัญพี่น้องในจากหนึ่งในสามนบีบอกว่า รอกิมาอันฟุรอจุลินความวิบัติจะมีแด่คนคนหนึ่งนะที่ชีวิตของเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาอยู่พิชิตรอมฎอนได้ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้อภัยโทษกับเขาเลย เขาไม่ได้รับการอภัยโทษจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่ชีวิตของเขานั้นมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอน ก็นี่ไงล่ะครับพี่น้อง ทำไมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเหล่าบรรดาซอฮาบะห์จึงมีสร้อย จึงมีคำพ่วงท้ายว่าเราต้องขอดุอาให้กับเขารอฎิยัลลอฮุอันฮุมทำไมล่ะครับ รุฮะมาอุบัยนะฮุมเขามีความเมตตาซึ่งกันและกันแต่ถ้ากับศัตรูแล้วก็เขาจะแข็งก้าวทำไมครับซอฮาบะห์จึงเป็นแบบนี้ และหน้าที่ของเราจำต้องขอดุอาให้กับพวกเขาเพราะอะไรครับพี่น้อง ในสงครามบาดัรกุบรอทำไมมาลักญิบรีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งบรรดามาลาอิกะห์ที่เป็นมาลาอิกะห์นักรบนะครับ มารบกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมเพราะอะไรครับพี่น้อง ไม่ใช่เหตุอันใดเลยพี่น้องเหตุเดียว อีมานของพวกเขาที่เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอน และวันนี้อีมานของพวกเราเป็นยังไงครับ อีมานของพวกเราที่เวลาตื่นขึ้นมาทานอาหารซะฮอรเป็นยังไงครับ อีมานของพวกเราที่เวลามีการละหมาดกิยามุรอมฎอนละหมาดตะเราะเวห์ที่เราเข้าใจกันเนี่ยเป็นยังไงครับ เวลาที่มีการละหมาดวิเตร ในเดือนรอมฎอนเป็นยังไงครับ การถือศีลอดของพวกเราในเดือนรอมฎอนองค์รวมทั้งหมดเป็นยังไงครับ เราทำด้วยกับความอีมาน เราทำด้วยกับความหวังจากผลบุญที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือเราทำในฐานะที่ว่าเขาทำเราก็ทำ เราต้องถามตัวเราเองนะครับพี่น้อง ทำไมล่ะมันมีเหตุ พี่น้องรู้ไหมครับว่าการงานทุกสิ่งทุกอย่าง ละหมาดเอ่ย ละหมาดซุนนะห์เอ่ย ทำฮัจญ์เอ่ยทำอุมเราะห์เอ่ย ซะกาตเอ่ยเนี่ยแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นมันมีผลบุญที่ถูกระบุเอาไว้ เช่นใครก็แล้วแต่อ่านซูเราะห์นี้ได้ผลบุญอย่างนี้ใครอ่านซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ชัยฏอนจะไม่เข้าบ้าน ใครถือศีลอด วันที่10มุฮัรรอมวันที่9มุฮัรรอมผลบุญจะเป็นอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่ผลบุญจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้และนบีเอามาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งพี่น้องครับ ด้วยกับสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นบีบอกว่ากุลลุอามัลอิบนีอาดัม การงานทุกๆการงานของลูกหลานนบีอาดัมนั้นทำไมอะครับมันมีผลตอบแทนอยู่แล้ว1 2 3อันนี้ได้เท่านี้อันนี้ได้เท่านี้อันนี้ได้เท่านี้นบีบอกไว้แล้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิลลัสซิยามยกเว้นว่าการถือศีลอดเนี่ยแหละพี่น้องอย่างหนึ่ง ยกเว้นการถือศีลอดพี่น้อง เราอาจจะเคยได้ยินว่ากลิ่นปากของผู้ที่ถือศีลอดนั้น ไปในวันกิยามะฮ์จะหอมกว่าชะมดเชียง หรือเราอาจจะเคยได้ยินว่าพอไปในวันกิยามะฮ์ทำไมครับประตูอัรรอยานจะกล่าวเรียกว่าอัยยูฮัสซออิมูนมานี่มานี่ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้แต่ผลลัพธ์ในการถือศีลอดด้วยกับความอีหม่านและความหวังอัลลอฮ์จะตอบแทนท่านด้วยกับพระองค์เอง อัลลอฮ์จะตอบแทนพวกท่านคนที่ศรัทธาคนที่มีความตักวาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับพระองค์เองฟะอินนะฮูลีวะอะนะอัจซีบิ มันเป็นสิทธิ์ของข้าอัลลอฮ์บอก และข้าจะตอบรับข้าจะให้ผลบุญกับคนคนนั้นที่เขาถือศีลอดอีมานันด้วยกับความอีมานวะฮติซาบันและด้วยกับความหวังจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ขอให้รอมฎอนของเราพี่น้อง เราไม่ทราบหรอกครับ ว่ารอมฎอนของเราอาจจะเป็นรอมฎอนสุดท้ายของผมก็ได้ หรืออาจจะเป็นรอมฎอนของบรรดาพี่น้องที่อยู่ข้างหน้านี้ก็ได้หรืออาจจะอยู่ตรงกลางก็ได้หรือพี่น้องที่อยู่ด้านหลังก็ได้ แต่อย่าให้รอมฎอนของเราเป็นรอมฎอนที่ทำไมอะพี่น้องปราศจากความอีหม่านและความหวังต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้รอมฎอนของเรามีชีวิตชีวาพี่น้อง ให้เหมือนกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ที่อันเนื่องมาจากการอีหม่านของเขาในสงครามบาดัรกุบรออัลลอฮฺตะอาลาส่งมาลาอิกะห์ที่เป็นนักรบมาร่วมรบกับพวกเขา เนื่องจากความอีหม่าน และพวกเราล่ะครับพี่น้อง อย่างเดียวเลยที่เราอีหม่านและเราหวัง นั่นคือการถือศีลอดของเรา ว่าเราขอให้การถือศีลอดของเราในวันนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเราไม่รู้หรอกครับอาจจะเป็นรอมฎอนสุดท้ายของใครบางคน แต่อย่าให้การอีหม่านของพวกเราในวันนี้หมดสิ้นจากความหวังผลบุญที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าทำให้รอมฎอนของพวกเราไร้ค่าไร้ราคา อย่าให้รอมฎอนของพวกเรานั้นมีเพียงแค่ความหิวความกระหายเท่านั้นแต่เราต้องมีรอมฎอนเราต้องถือศีลอดเราต้องทำอามัลอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนด้วยความหวังด้วยการอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟารอ